วันนี้พูดว่าไม่พลาดนะ
วันนี้ไม่พลาดงวดนี้แหละผมจะอัดเต็มที่เลยจะได้มีตังไปสร้างกุฏิให้อาจารย์
ครับ ผู้
ให้เสร็จ
ก็บอกพี่แล้ว ก็มันมีประวัติแล้วไงดึงล่างดึงก็คือว่ามันแบบ ไปเข้าข้างบนอ่ะ
อือฮึ
บางทีนี่สองงวดเลยนะ
เดี๋ยวงวดต่อไปผมจะเท่าตัวเลยจะไม่มีหนักมีเน้นจะไม่มี <laughs> รองใส่เท่ากันหมดเลย
แต่ผู้คิดว่าไปเป็นข้างล่าง มีส่วนแล้วก็ตัววิ่งระหว่างล่างนี่กระโดดขึ้นบนด้วยนะ กระโดดขึ้นบนด้วยงวดเนี้ย
อ๋อ ครับ
งวดที่จะถึงเนี่ย16 เมษายน
16 เมษายนนี้มีสิทธิ์กระโดดขึ้นบนด้วย
คือใช่เลขวิ่งมีสิทธิ์ขึ้นบนมีสิทธิ์ขึ้นบน
อ๋อแสดงว่า
หนึ่งตัวด้วย
ถ้าเราจะจับก็จับบนล่างไปนะ
หรือว่าสองตัว ไม่แน่อาจจะสองตัว
อือฮึ
เมื่อน่าจะไม่ให้พลาดแบบชนิดที่โอ้โห เอาชนิดให้ดังแบบแตกบึ้มบึ้มเลยให้รวยยกช่องนะ
ครับอุตสาธุจะได้สร้างกุฏิให้พระอาจารย์ให้เสร็จ
ใช่มันต้องช่วยกันสร้าง
ครับ
FC แบบว่าเขาถูกเนาะก็ต้อง เงินเทวดาเงินต่อเงินต้องช่วยกันเล็กๆน้อยๆมากน้อย
ครับ
เอาห้องน้ำสัก3 ห้องก็ยังดีใช่ไหม
ครับ
หรือว่ากุฏิพระให้มันเสร็จมันก็ไม่เท่าไหร่ ถ้าร่วมแบบว่าร่วมใจกันนะร่วมใจกันสร้างเป็นกุศลแล้วเราทำไปเงินก็คือเงินต่อเงินน่ะ
ครับ ครับ
เงินเทวดาได้มาเราก็ต้องทำบุญ เงินที่ได้มาเราก็ทำบุญเล็กๆน้อยๆก็คือเป็นต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ต่อทุน ครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเยอะนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่ต้องเป็นก็คือช่วยกันคนละไม้คนละมือนิดๆหน่อยๆมากน้อยแล้วแต่ตามอัตภาพ
100 200 ก็ได้ ครับ เราก็มาสร้าง
ก็ เราทำบุญเราก็ไม่ต้องเดือดร้อนนะเอาที่ว่าเรา
ครับ
กำลังเราเล็กๆน้อยๆอ่ะ
มาสร้างบุญร่วมกันเนาะจะได้มีพลังบุญเยอะๆเลขจะได้เข้าทุกงวด
ใช่ ใช่ ถ้ายังติดตามผลงานของผู้เข้าทุกงวด ผู้กระทาได้เลยเข้าทุกงวดไม่ล่างก็บนไม่บนก็ล่างถ้าคนฉลาดหน่อยก็ต้องเล่นล่างเล่นบน
ครับ
การเล่นต้องมีติดบน
มันก็ธรรมดามันก็ต้องติดบนติดล่างไว้ด้วย
ใช่จะติดละของเขาเน้นล่างใช่ของเขาเน้นล่าง
ครับ
แต่เราก็ไปบนบ้าง
ครับ
ได้มากได้น้อยขอให้ได้ไง
ครับ
แต่ผู้คิดว่า FC ในช่องนี้ต้องถูก
งวดนี้
มีถูกอยู่แล้วเมื่อที่ผ่านมาก็ถูกอยู่แล้วคนเขาเล่นหวยเขาเล่นเป็นไง
งวดนี้
ต้องมีติด
ตัวดับล่างมาหรือยังครับ
เรียบร้อยเลยค่ะ
อ๋อ
หวยออกปุ๊บมาปั๊บค่ะ
ดับบนมาหรือยัง
เดี๋ยวเขาจะหา
ดับบนมาหรือยังครับดับบนก็มาใช่ไหม
อะไรนะคะ มาแล้วค่ะ
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
วันนี้เราขอวางแนวทาง ล่างไปก่อน
อ๋อเอาดับก่อนดับมาก่อนนะ
เอาดับอ่ะฮะเอาดับแล้วก็ตัวเกิดของเราก็สามารถขึ้นข้างบนได้เหมือนกัน
ครับ
พร้อมหรือยังล่ะคะ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ดับนะคะ
ดับ
ดับร่าง 1,000,000%
ดับ
สโลแกนก็เช่นเดิมคำเดิมเหยียบหน้าไปเลย
ล่าง ถ้ามาให้เหยียบหน้าไปเลย
ใช่สโลแกนคำเดิม FC ต้องเข้าใจแล้วไปพิจารณาตัวเลข
ครับ
ว่าเราวางแนวทางดับนะคะดับ ในกองฉลากมันไม่มีตัวดับใช่แต่เราก็เก่งกว่ากองฉลากเราก็สามารถเอาตัวดับมาให้ พวกคุณเห็นน่ะว่ามันดับจริงดับจริงหรือไม่จริงคุณก็เคยเจอแล้วอ่ะก็คือว่าก็ผ่านมาแล้วก็2 งวดแล้วนะคือดับ
ครับ วันนี้ดับล่างตัวไหนเอ่ย
2ค่ะเหมือนเดิม
โอ้สงสารสองไม่ได้มาเลยเนาะ
ไม่มาดับอยู่แล้วค่ะ
สองไม่ได้มาอีกแล้ว
ดับ2 ล่างนะคะดับ 2ล่าง
ครับ
1,000,000%
ครับ
สโลแกนคำเดิมค่ะแล้วก็ ดับบนเฉพาะบนหลักหน่วยนะคะ
ดับบน
หลักหน่วยค่ะ สามารถไปหลักสิบหลักร้อยได้เหมือนกันอย่างงวดที่ผ่านมา
ดับบน หลักหน่วย
ดับเฉพาะหลักหน่วยนะคะ
ครับ
8ค่ะ
8
ใช่ค่ะ เฉพาะ8 8เฉพาะหลักหน่วยอย่างเดียวนะคะ
ครับสามารถไปหล
หลัก
ัก
สิบหลักร้อยได้ค่ะ
สิบหลักร้อยได้ครับผม
แล้วก็ ตัวเด่นตัวเกิดตัววิ่ง สายวิ่ง อะไรเนี่ยสายวิ่งสายออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเนาะ
2ตัวอาจจะขึ้นข้างบน ด้วยก็ได้
ครับ
2ตัวมา1ตัวนะคะ
ครับ
6กับ7
6กับ7นะครับ
ใช่ค่ะเน้น6ค่ะเด่น6ค่ะงวดที่แล้วผู้เด่น0ใช่ไหมคะ
ครับ
วันนี้เด่น6ค่ะ
เด่น6ครับ
ใช่งวดนี้นะคะ แล้วก็ FC ก็กดติดตามกดรอไว้ค่ะอีก3วัน
พิมพ์คำว่ารอไว้เลย
ใช่รอไว้เลยกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้พ่อเฮงด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
กดไปรอ อีก3วัน ตอนนี้ก็แบบยังไงล่ะฮะแบบว่า บุญมีวาสนาส่ง เราได้มาเราก็ทำบุญกัน
ครับ
เล็กๆน้อยๆ ตามอัตภาพของเรา ได้เลขมาเงินเทวดาเราก็ แบบยังไงล่ะ ต่อยอดเอาเป็นการต่อยอดแล้วกัน
ครับ
เราต้องต่อยอดกันนะคะ
ทำบุญต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเราได้มาเงินเทวดาเราก็ทำบุญพอเราทำบุญเสร็จเงินที่เราทำบุญมันก็เป็นเงินที่ต่อยอด
ครับ
แล้วเราก็จะได้บุญได้กุศลแล้วก็ เงินเทวดามันก็มาให้เราอีก
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้มือพยาก็สาวได้สาวเอาใช่ไหมคะแต่เราก็ วางแนวทาง ให้แบบว่าให้ดูว่าให้ไปแบบว่าให้ดูกันน่ะว่าของเรานี่ดับของเราก็ดับจริงเกิดของเราตัววิ่งตัวอะไรของเราก็มีจริง
ครับ
เราก็อยากจะวางแนวทางให้เร็วที่สุดจะได้เอาไปนั่งวิเคราะห์นั่งดู แคปหน้าจอไว้ดู หรือว่าถ้าเกิดอาจารย์ท่านใดที่ว่ามาชนกับเลขดับของผู้เลขเด่นของท่านผู้ก็ต้องขอโทษ ขออภัยที่ว่ามาชนกับเลขดับของผู้เนี่ยผู้ต้องขอโทษไปอย่างมากเพราะว่า ตัวดับของผู้มันดับจริงๆโดยที่ไม่มาขุดหลุมฝังไว้เลยค่ะไม่ต้องไปยุ่งไปอะไรเลย
ครับ
แบบว่า ฝังไว้เลยอ่ะให้มิดเลยอ่ะไม่มาแน่นอนตัวดับไม่มาแน่นอนให้เห็นไม่มาเลยแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ ก็
FC ท่านใด จะคิดว่า ตัวดับของเราจะมาก็แล้วแต่ท่านแล้วแต่คุณคุณจะวิ่งก็เรื่องของคุณแต่ของเราเราบอกก่อนว่ามันดับ
ครับผมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าสูต
นะคะ ใช่
รและศาสตร์ของแต่ละท่านแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
สุด ใช่มันจะไม่มีเหมือนใคร
ครับ
แล้วแต่แบบว่าผู้ก็ เราก็ติวเข้มของเราเนาะ
ครับ
เราก็อยากจะให้แบบว่าไม่ให้พลาด ไม่ถูกล่างก็ถูกบนเราขอให้ FC ถูกกันน่ะจะได้ปังจะได้แบบเฮงๆกันน่ะก็คิดว่า FC ที่อยู่ในช่องตัวเองก็คิดว่าต้องถูกได้เงินไปเที่ยวสงกรานต์ได้เงินแบบไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่เราหรืออะไรจะได้มีของฝากติดไม้ติดมือใช่ไหมฝากพ่อแม่เราอ่ะผู้อุปการีของเราอ่ะ
ครับ งวด งวดต่อไป
เราก็ต้องมี
งวดต่อไปนี้งวดต่อไปนี้งวดวันที่16ก็เป็นค่ารถกลับ
ใช่ไหมคะ
บ้านเนาะค่ารถค่า
มันแบบว่า นานๆทีที่คนอยู่ไกลๆบ้านได้ไปเจอไปได้ไปพบไปพี่น้องญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเทศกาลของปีใหม่ไทยของเราอะเนาะ
ครับผม
ขอโทษด้วยค่ะไม่ได้เหยียบค่ะไม่ได้เหยียบบอกตรงว่าไม่ได้เหยียบ ผู้รับประกันได้เลย 100% 1,000,000% เลยค่ะ
ไม่ได้เหยียบหน้าผู้หรอกนะ
เอาไปหนักๆเลยอะ ไม่มาอยู่แล้วให้ท่านเห็นนะตัวดับของผู้ไม่มาอยู่แล้ว
ครับ
ขึ้นบนแน่นอนทั้งบนทั้งล่างวันนี้ ถ้าได้แนวทาง4หาง FC ต้องไปจับทั้งล่างทั้งบน
ครับ
ต้องจัดถ้าไม่จัดก็เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะการเล่นการเสี่ยงโชคเนาะมันก็ต้อง มีไหวพริบมี เฉลียวแล้วเราก็ต้องฉลาดด้วยเพราะว่าเราต้องไปสู้โลกแบบกับเอกชนน่ะเอกชนไม่ใช่พี่น้องกับเราอ่ะสามารถฟันได้เลยผู้บอกแล้วไงว่ามัน
ครับ
เตรียมหัวท่าให้ดีสวมหมวกกันน็อกให้ดี FC ช่องก็ยังฟันแน่ แล้วก็ฟันจริงๆเลยไหม
ครับ ครับ ก็สรุปนะครับสรุปว่าเซียนผู้นะครับอาจารย์ผู้ก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับเลขดับนะครับพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า
วางแล้วค่ะ
เลขดับของเซียนผู้นะครับดับล่าง2นะครับดับ1,000,000%ขุดหลุมเลยขุดหลุมฝังเลยบอกว่างั้นนะครับแล้วก็ดับบนหลักหน่วยนะครับย้ำนะครับเฉพาะหลักหน่วยคือ8นะครับดับบนเฉพาะหลักหน่วยคือ8ส่วนเลขเด่นเลขออกกำลังกายเลขวิ่งนะครับมา6กับ7เน้นที่6นะครับแต่อาจจะมาทั้ง2ตัวก็เป็นได้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องทางช่องของเรานะครับนำไปพิจารณาดูเด้อนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่วยทางช่องด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมพิมพ์คำว่ารอไว้อาจารย์ผู้นะครับเซียนเลขดับงวดนี้ปังปังได้ร่วมกันทำบุญนะครับ ไปหรือยัง
ค่ะ
อ๋อยังไม่ไป <laughs> อ้าวทักทาย FC หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ของวดนี้ขอให้เฮงกันอีกปังอีกนะคะ16 เมษายนนะคะ16 เมษายนงวดที่ผ่านมา1 เมษายนก็คุณก็ได้รับทรัพย์กันไปแล้วนะคะเราก็จะพยายามจะทำแนวทางให้ดีที่สุด เอาไว้แนวทางในช่องพ่อเฮงจะได้ปังรวยยกช่องนะคะ ได้ตังกันมาก็ต่อยอดกันนะคะทำบุญช่วยพ่อเฮงสร้างกุฏิวัด
ครับ ครับผม
เล็กๆน้อยๆเงินต่อเงินนะคะ
ครับ
ก็แล้วแต่
สาธุครับ
FC ที่มีจิตใจศรัทธาร่วมกันสร้าง แล้วงวดหน้างวดที่16 เมษาเราก็ปังอีกคิดว่าปังอีก3 วัน แนวทางข้างล่าง